เอามาร้านอาหารนะครับเมื่อนี้นะครับ ร้านอาหารนี่แม่นมากนะครับถือเลขสุงวดสุงวด งวดที่ผ่านมาหกเก้าศูนย์เต็มๆนะครับ นี่ตอนนี้กำลังลุ่มเบิ้งอีกนะครับตองวดนะครับ ตอนนี้เบิ้งบรรยากาศนั่นก็ไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวเลขนะครับผม
แม่นเก้าศูนย์ ครับสองงวดซ้อน นี่งวดหน้าแม่แม่ต้องทายเอางวดนี้ นี่งวดหน้าอันนี้นี่ดิ
ปฏิทินร้าน ขายกับข้าวขาหมูขาไก่นะครับนี่กำลังเบิ้งอยู่นี่ครับ
สองงวดซ้อน สองพันสนุกด้วยนี่
ที่ผ่านมา
ครับ ครับสิบหกกับสิบเจ็ด ครับเก้าศูนย์กับศูนย์หก
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ตอนนี้งวดนี้เด็ก
บัดนี้งวดนี้แม่ นี่ งวดเดือนหน้า นี่เดือนหน้า
นั่นนะครับ อะไรครับนะครับ เอาครับดูหัว
นั่นเลย
สิบสอง
มัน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 สิเขาลูกจังโตเทิงมันมา
ครับ
คำชะโนด
เลขปฏิทินข้าวมันไก่บ้านเซิร์ม
เลขปฏิทินข้าวมันไก่บ้านเสื่อมนะครับ เอาตอนนี้เบิ้งให้ให้เพิ่นเบิ้งก่อนนะครับเฮาก็มาเบิ้ง มากโปรโมทอาหารให้ ร้านข้าวมันไก่เพิ่นนะครับขายดีขายดีเป็นแต่แซ่บพร้อมนะครับเฮฮาพารวยมายามใดมากินว่ามันสี่เดือนแล้วแต่ที่เอามากินอยู่นี่พี่น้องครับนี่ ลองดู ขายบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือ นะครับ ทางไก่ทางไก่แวะมาได้ครับร้านเอียงก็ครับ
ร้านวิภาดา
วิภาดาขาหมูบ่ครับ ข้าวมันไก่ขาหมูก็แล้วกันเนาะเฮฮาพารวยสั่งผู้เดียวสองจานทั้งขาหมูทั้งมันไก่พี่น้องจักสิกินหมดบ่หมดแต่ว่า จังไดก็หมดอยู่แล้วเพราะว่ามันแซ่บ นะครับ พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เฮ็ดอยู่ในคลิปนี้แวะมาเลยนะครับอยู่บ้านหยังก็ครับ
อยู่บ้านเซิร์ฟครับ
บ้านเสริมอำเภอ
โพนพิสัย
โพนพิสัยจังหวัด
หนองคาย
หนองคายอย่าลืมแวะมาเด้อครับเด้อนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขบางหันถึกแล้วมาได้ก็พ่อ ถึกแล้วมาได้ก็หกเก้าศูนย์นะ ฮะ ว่ามันถือสูงวัดพลเลขว่าสั่นแต่มันซื้อว่าสั่นแล้วว่า นะครับ เอาตอนนี้ก็เบิ้งบรรยากาศนั่นก็ไปมุมทางนี้ กำลังลุกหุ่มมุงดูตัวเลขปฏิทินร้านข้าวมันไก่ขาหมู บ้านเสริมนะครับเอาเขียนบานิมนทการ
นี่ว่าต้องเขียนมากใช่ อันนี้สิสั่งอาหารนี่
บ่สั่งอาหารบ่
แมนแมนสั่งอาหาร
ข้าวขาหมูมีผู้ใดเอาสักคนข้าวขาหมู
ใส่งวดที่ผ่านมาออกตัวใดก่อน
นี่นี่นี่
ใส่
นี่เด้
นี่บ่อยู่นี่บ่
แม่นสองงวดซ้อนอันนี้งวด
สองงวดซ้อน
บวกบวก
หนึ่งหก ศูนย์หก มื้อนี้บอกงวดที่ผ่านมา
แม่น
เก้าศูนย์มันก็หกศูนย์ศูนย์
เขาทั้งสองงวดว่าซั่น
หกศูนย์ศูนย์หก
นี่เบิ้งนี่น้ำนี่ นี่งวดก่อนงวดสิบเจ็ด
นี่มันบ่งวดที่สิบเจ็ดโอ้งวดอันหนึ่งเจ็ดนะ
แม่น
หนึ่งเจ็ดนะครับ บาทนี้ต่อมาบาทนี้
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน
งวด งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เปิดไป
น้ำลาดบ่มีหยัง
หนึ่งมิถุนายนหนึ่งหนึ่งมิถุนายน เอาอยู่ใส่ละวันที่หนึ่ง
พี่เด้พี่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 
อยู่นี่นะครับผม
น้ำมาไปแย่งกัน
นี่บ่อยู่นี่บ่
แม่น
หกตัวนี่บ่
แม่น
มีหกสามมีหกห้าหกเก้า ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้า เอาพี่น้องมักตัวได้เอามุมนี่บ่แม่นบ่นี่ปฏิว่าคือหลายตัวเลย
บ่แม่นคนแต่งวดก่อนแต่งวดก่อนก็ยังมีนี่
โอ้ที่
นี่
จับเอาอยู่นี่
เพิ่นเพิ่นจับเอาแต่มุมขวามือนี่แม่นบ่มุมซ้ายมือบ่เอา แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ห้ามมักทึกซ้ายมือก็เอาเด้อนะครับ
นี่
นี่
ให้สังเกตตัวนี้น้ำบาดเนี่ยเห็นบ่
อืม มันจะตรงกัน
ที่ตรงกันบ่
ตรงบ่
กัน
อืม
เบิ่งงวดที่ผ่านมาตรงกันบ่ ต้องดูทั้งทั้งงวดที่ผ่านมา ใช่ล่ะ
นี่เด้ มันเข้าสิบเจ็ดนี่เด้แต่งวดก่อนเอาว่าอันนี้เรา
บ่งวด
ถึงสถิติ
โอ้ งวดที่สิบหกอยู่ใส่บัน
สิบหกหยัง
สิบหกที่ผ่านมามันออก
ก็นี่เด้
นี่แม่นบ่
เออก็นี่เด้
อืม
ทั้งศูนย์หกทั้งเก้าศูนย์
ทั้งศูนย์หกทั้งเก้าศูนย์นี่บัดนี้ก็งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เด้บาด หนึ่งมิถุนายนก็คือ
นี่ได้พยัญเขียนอยู่งวดหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด
อืม
อืม
นั่นละ
ส่วนมากจะออกอยู่มุมนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าให้พี่น้องก็จับตามองนะมุมนี้นํนะครับ
ค่ะ
มักชอบตัวใดเอาตัวนั้นแต่ว่าส่วนมากมันจะออกอยู่มุมนี้นะครับผม นี่นะครับให้พี่น้อง เบิ่ง
สังเกตเอา
สังเกตเอานะครับแต่ว่าอยู่มุมล่างนี่มีมีมีต่างกันอยู่นะครับมี มีสองกับเจ็ดนะครับสองหก เจ็ดหกสองเก้า สองศูนย์ติดหกก็มีเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้โต๊ด
บ่
ตัวใดก็มนทกาศ
เพิ่นว่าเก้าศูนย์หก
อ๋อเพิ่นซื้อเก้าศูนย์หก
อืมแสดงว่าเพิ่นได้โต๊ด
เพิ่นเอาเบอร์ทอง
อืม
เอาเบอร์ทอง
จ้ะ
มันจะได้อยู่เพิ่นว่าได้ช่องได้มันมาใส่เราใส่
อืม
อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเด้อจ้าพี่น้องปฏิทินเงินล้าน
คำชะโนดแม่นดิเห็นบ่
อืม อืม
ตอนนั้นก็เข้าเข้าดี
อืม
อืม
ปฏิทิน
มันต้องสั่งซื้อแม่นบ่ค่ะ
ปฏิทินเงินล้านข้าวมันไก่บ้านเสริม
ต้องสั่งซื้อ
จ้าพี่น้อง สั่งซื้อเอาเด้อจ้านั่น
โอ้
เอาแม่ค้าสิซื้อตัวใดงวดสิมานี่
วันนี้มักตัวใดจ้ามักไปพ่อค่ะ
โอ้ยแม่ค่ะกับบ่ฝันบ่หยังเนาะ
บ่นี่ในปฏิทินสิซื้อบ่จ้า
เอามักเลขแปด
อ๋อเพิ่นมักแปด
มักแปด
งวดนึงก็มักเลขเก้า
อืม
แปดอยู่ไสล่ะ
งวดนึงมักหลายหลายเลขเก้า
จ้า
หมู่เพิ่นก็ส่งมาให้เลขเก้านะก็เลยซื้อเก้าศูนย์หก
โอ
เก้าศูนย์หกได้โต๊ด
้
ความกับบ่ได้ฝันก็เลยบ่ได้ซื้อหลาย
จ้า
ครับ
ได้นิดเดียว
ในนิดเดียว
นิดหนึ่งแสนนี่ละ
เดียวแสน
อืม
จ้าอ่างวดนี้มักแปดเนาะหาใส่คันแม่นเอาใส่เอาเอาหยังใส่ค่ะ
อืม
แต่ว่าขึ้นมักแปดไว้แล้ว
เอาสองแปดใส่
เอาสองคู่เด้ใส่
เอาสองคู่ใส่
เอาสองปูใส่เลย
อืม
จ้า
ผู้ให้สองแม่ค้าให้แปดก็สองแปดเท่านั้นเนาะ
อืม
ปูให้หลักสิบ
อืมแม่ค้าให้รักหน่วย
สองหลักสิบ แมน
อืม
จับใส่กันรวดบาทเนี่ย
จับใส่กันเลยนะครับ
สองแปดแต่ให้ไล่ในคลิปนี้ก็คือปฏิทินเงินล้าน
ปฏิทินเงินล้านซะล่ะ
เงินล้าน ไปใส่ล่องหนไปใส่ระบุปฏิทิน
อืม
ผู้จะพูดอยากได้ว่ามันอย่ามันอย่าลากของแม่ค้าเมียนั่นเด้อ
พูดยมยมจะทางพี่
ใส่
ถ่ายไว้เฮาต้องถ่ายไว้ถ่ายของอันจนฮอดเดือนสิบสองก็ได้เฮาบ่มี
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวถ่ายก่อนอ้าวบาทเลยพี่น้องถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เอา ถ่ายคลิป
ไปเฮ็ดน้ำเฮียใส่เพิ่นแล้ว นี่ละอย่าเปิด
บ่แม่น
โอ้เหรอ
เปิดไป
อ่าถ่ายคลิปนะคะ งวดนี้
นี่นะครับแคปหน้าจอทันทีเลยนะครับนี่ครับเนี่ยเนาะถ่ายคลิปแล้วนะครับมันจะมีอยู่นี้อยู่มุมนี้นะครับพี่น้องเอาไปลองพิจารณาลองเบิ่งนะครับ
นี่ ทั้งตัวแดงๆนี่
ครับแต่ว่ากันสิเบิ่งเต็มเต็มเต็มก็คืออยู่นี่นำนะครับยกขึ้นยกขึ้น
จ้ะ
ซูมเอาเออนั่นเบิ่งเต็มแผ่นคืออยู่นี่นะครับเด้อนี่ครับแต่ว่าส่วนมากจะออกอยู่มุมนี้นะครับเอาพี่น้องโชคหมานกันสุขทุกคนครับตามนี้นะครับปฏิทินเงินล้านคำชะโนดเข้าทุกงวดแตกทุกงวดนะครับผม